อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
พลิกมารายการเจ้านี้ที่ภาคเหนือนะครับผมในช่วงสนทนา
เจ้า
อย่างที่บอกก็คือช่วงนี้จะเข้าสู่หน้าแล้งแล้วนะครับผมทางกรมชลประทานเนี่ยเพิ่นมีการจัดกิจกรรมดีๆนะครับเปิดจ้างงานเกษตรกรและก็แผนการบริหารจัดการน้ำรับมือภัยแล้งเป็นจะได้พ่องวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับผมจากผู้ร่วมหนึ่งท่านนะครับ
เจ้า แม่นแล้วนะเจ้าในรายการเจ้าหนี้ที่ภาคเหนือนะเจ้าได้รับเกียรติจากคุณจรินทร์คงศรีเจริญ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่นะเจ้า สวัสดีเจ้
สวัสดีครับ
ครับ
า
ยินดีครับ
ครับ
วันนี้ยินดีจัดนักเลย
ผม
ครับยินดี
นะเจ้า
ครับ
ครับครับผม
ตีได้มาอู้มาจ๋ากันในรายการเจ้าหนี้ที่ภาคเหนือ
ครับ ครับ
ประเด็นแรกเลยเจ้าขอถามก่อนเรื่องของหัวข้อประเด็นที่เขาอู้คือกรมชลประทานเปิดจ้างงานเกษตรกรและแผนการบริหารจัดการน้ำรับมือภัยแล้ง
ครับ
แยกเป็นสองประเด็นเนาะนะเจ้าเนาะ
ได้ครับ
อันเฮาอู้ประเด็นแรกก่อนพูดถึงที่มาที่ไปของการจ้างงานเกษตรกรก่อนเจ้าเป็นจะได้หามันถึงมีโครงการนี้ขึ้นมาเจ้า
ครับ
ครับ เนื่องจาก อ่า นโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ เปิ่นต้องการที่ให้ อ่า เกษตรกรเนี่ย ในช่วงที่ว่างเว้นจาก อ่า พืชฤดูแล้งนะครับ
เจ้า
อืม
คือมีรายได้
อื
นะครับโดยกรมชลประทานก็สนองนโยบายนี้นะครับ
ม
โดยเรามี อ่า แผนงานโครงการต่างๆ ที่เราทำในพื้นที่ และส่วนใหญ่เขาก็อยู่กับเกษตรกรอยู่แล้ว
เจ้าแม่น
นะครับ เกษตรกรก็เป็น เป็นลูกค้าเขานะครับ
เจ้า
เขาก็อยู่กับเปิ้นนะครับ เพราะฉะนั้น
อ่า
อ่า บางพื้นที่นะครับที่เกิดภัยแล้ง
เจ้า
นะครับ เกษตรกรบ่สามารถจะเพาะปลูกได้นะครับ เขาก็ต้องหาวิธีอย่างที่จะให้เปิ้นมีรายได้
อ
ครับ
อ่านะครับ
ืม
เขาก็มีงานโครงการที่ ที่กรมชลเนี่ยจะทำเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว
เจ้า
ครับ
ครับ เช่นงานขุดลอกคูคลองงานซ่อมแซมคลองส่งน้ำ
อ่า อ
นะครับงาน
อืมื
ม
ก่อสร้างระบบส่งน้ำต่างๆในพื้นที่กระจายไปทั่วประเทศ
มีภารกิจอยู่แล้ว
ใช่ มีภารกิจอยู่นี่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็เน้นว่า
เจ้า
อ่า เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ หรือเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร
เจ้า
อยากจะทำงานกับเขาก็
อ๋
อ๋
นะครับ
อ
อ
ถ้าอยากจะทำงานกับเขาก็มาสมัครในพื้นที่ที่โครงการนั้นกำลังดำเนินการอยู่
ครับ
แสดงว่าคนตีใจยะได้คือคนต้องเป็นเกษตรกรที่ลงทะเบียน
นะครับ ใช่ครับ เขาก็เรียงลำดับความสำคัญไว้นะครับ หนึ่งก็เป็นเกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมนะครับหรือเกษตรกรในพื้นที่นะครับ
เจ้า เจ้า
ถ้าไม่มีใครสมัครเป็นสมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำในพื้นที่โครงการนั่นก็ได้
อ
นะครับ
อ๋อื
หรือถ้าถ้ายังบอกปอเตี้ยนะครับ
ม
ก็ประชาชนทั่วไปหรือเกษตรกรพื้นที่อื่นๆจะมาสมัครใน
อืม
อืม
เขตโครงการนั่นก็ได้
อุ้ย
โอ้
คุณกรเฮามี
นะครับ
เสาร์ติด
สิทธิ์
มีสิทธิ์
เฮามี
ไป
ครับมีสิทธิ์ครับ
สิทธิ์แล้ว
รับจ้าง
ทำได้ครับ
เก็บหอมใส่พริกอ๋อ
ใช่ครับประเภทนั่น
ได้อยู่เนาะ
<laughs>
ครับ
อ่า
ครับอ๋อ
ครับ
ถ้าใส่หมวกใส่ผ้าโผกหน้าโผกตาเขาจำเฮามาจะได้เนาะ
ฮะ
นะ
ครับอย่าง
คุณกร
ครับ
ในพื้นที่เชียงใหม่เนี่ยครับ
โอ้
เขาก็มีโครงการชลประทานเนี่ยกระจายไปทั่วทั้งสองห้าอำเภอ
ครับ
โอ้ขอบคุ้มอยู่นะเจ้า
นะครับนอกจากโครงการชลประทานเชียงใหม่ดูแลแล้ว ก็มีพื้นที่โครงการส่งน้ำ เช่นพื้นที่โครงการเขื่อนแม่กวง
อ๋อ ครับ
เจ้า
เขื่อนแม่งัดนะครับโครงการส่งน้ำแม่แตง
เจ้า
อืม
เป็นต้นนะครับ มันก็จะมีงานซ่อมแซมปรับปรุงขุดลอกคูคลองอยู่
เจ้า อ
นะครับ ก็สามารถไป
อ๋อื
ม
สมัครได้
อา
นะครับ
คือประเด็นคือบ่มีเกษตรกรคนไหนบ่ใจน้ำไง
แม่น ต้องใช้ทุกปี
ใช่ครับ
แม่นก็ต้อง
ถูกต้อง
ครับ
ใจทุกปีอยู่แล้ว
ครับ
การลงทะเบียนก่อนหนึ่งก็คือนอกจากคุณจะได้เป็นสมาชิกแล้วเนี่ยคุณก็จะได้โอกาสมากกว่าคนอื่น
ครับ ครับ ครับ
แม่นครับ
ครับโดย
อ่า
โดยผลตอบแทนนะครับ ก็จะมีค่าจ้างวันละ
เจ้า
สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท
ไป
โอ้ไก่
ต่อวันนะครับ
<laughs> ครับ
สูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำของจังหวัดเชียงใหม่
อ๋อ
หน้ากา
นะครับ
อ๋อ
นะฮะแต่แต่
ครับ
สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท
เงื่อนไขอย่างหนึ่งนะครับ คือคนที่มาสมัครปุ๊บเนี่ยจะเข้าสู่ระบบประกันสังคม
อ๋อ
อ๋
นะครับในระหว่างที่ทำงานกับ
ครับ
อ
กรมชลหรือเข้าระบบประกันสังคมเนี่ย
เจ้า
อ่า เกษตรกรก็จะมีสิทธิ์ เช่นเปิ้นเคยได้ สามสิบ บาท บัตรทอง
ครับ
ในช่วง ในช่วงที่สมัครงานอยู่เนี่ยก็ต้องใช้ประกันสังคมแทน
เข้าระบบทันท
อ๋อ
ใช่คีรับ
ดีครับ
อ่าหรือว่าถ้าเปิ้นบ่อยากเข้าประกันสังคมแล้ว
อ๋อ เป็นสวัสดิการ
ถึงแม้เปิ้นไม่ได้ทำงานกับกรมชล
เจ้า
มันก็มีมาตราของประกันสังคมที่สามารถส่ง
ส่งเอง
ส่งเองก็ได้
อ๋อมาตรา
อ่า
สามเก้า
ใช่ครับ
ครับ
แม่น
แต่สามารถเข้าระบบประกันสังคมได้เลยครับ
เอ
ใช่
อืม
อเนาะ
ครับผม
อันนี้คือคุณสมบัติแล้วเจ้าแบบว่า
ครับและแอ
ดีครับ
จะตั้งใจ
มอย่างหนึ่งก็คืออายุตั้งแต่สิบแปด
เนี่ยอยากรู้
เออเออ
ปีบ่เกินหกสิบ
ครับ
อย่างพิธีกรนี่ได้ทันทีเลยครับ
อันนี้คือคุณสมบัติ
ครับ
สิบแปด ปีบ่
กำลังสิบแปดพอดี
เกินหกสิบปี
อืม
นะครับประมาณนั้นครับใช่
อูปากหวานนะคุณจริน
เออครับ
ครับ
<laughs> ครับ
<laughs> แล้วปีนี้เขามีเป้านะครับของเชียงใหม่เนี่ยประมาณ
ก็คือมีโอกาสเนาะ
หนึ่งพันแปดร้อย คน
โอ
อันนี้คือเป้ากะเจ้า
้
เป้าของ
ครับ
เข้าของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อ่า
ครับ
ประมาณหนึ่งพันแปดร้อยคนนะครับ
เป้าหมาย
ครับ
คิดว่าน่าจะเกินก็เจ้า
ก็มันมันดูที่ลักษณะงานนะครับ
อ
นะครับ ถ้างา
อ๋อ
ืม
นตอนนี้คือเรื่องของเรื่องอ่ะงบปีหกเจ็ดเนี่ย
เจ้า
มันยังบ่มาเตี่ย
อ่า
อ๋อ
อย่างที่เขาพูดกันเนาะ
นะครับมันมีแต่งบผางก่อนมานิดหน่อยครับ ตอนนี้เขาจ้างได้ประมาณร้อยกว่าคนละ
เจ้า อ่
ครับ
นะครับ ที่เป็น
ที่จ้าง
า
กระซ้อนใจครับ
อยู่แม่นก่อครับครับ
ทีนี้ก็ต้องรอประมาณเดือนสักเดือนเมษานะครับ
เจ้า
อ๋อ
อืม
จะจ้างเมษาพฤษภามิถุนายนสิงหาจนถึงกันยาจะถึงหรือว่างานตัวไหนเสร็จก่อนก็จะหยุดก่อนแล้วก็ไปเปลี่ยนไปทำงานอื่นได้ครับ
ครับ ครับ
ดู
ครับ
อืม
ถ้าอ่ะขอฟังรายละเอียดแถมสักกำเตอเจ้าว่าถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยจะต้องเริ่มจากการอะหยัง
ทำอย่าง ครับ
แล้วจะต้องยะการในส่วนไหนอะหยังจะได้
ครับ อย่างที่ว่าลักษณะงานนะครับ เกษตรกรเปิดจะหู้นะว่าตัวเก่าอยู่ในพื้นที่ของใคร
อ๋
เจ้า
นะครับ สมมุติว่าเขาเป็นเกษตรกรอยู่สันทราย
อ ครับ
เจ้า
นะครับ อยู่ของส่งน้ำของโครงการแม่แฝกแม่งัด
อ่า
อ่า เขาก็รู้ว่าเขาอยู่กับแม่แฝกแม่งัด
เจ้า
เขาสามารถไปสมัครงานถามเปิดได้เลยนะครับ
อืม
เรียกว่าฝ่ายส่งน้ำในพื้นที่
อืม
นะครับเปิดมีเจ้าที่ชลประทานอยู่ในพื้นที่
อ๋อ
ถามว่าในพื้นที่ใกล้ๆเขาเนี่ยมีงานซ่อมแซมคูคลองกอมีงานขุดลอกงานกำจัดวัชพืชอย่างก็ดีนะครับ
อืม เจ้า
เขาว่างงานอยู่ต้องการไปสมัครงานมีตำแหน่งงานก็เปิ่นก็จะบอกคือครับว่าของเปิ่นมีกี่ตำแหน่ง
อ๋อ
ดู จริงๆ
อ๋อ
นะครับ
แล้วอะถ้าย้อนไปตั้งเป้าไว้อ่ากี่ตำแหน่งก็เจ้าปัน
ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ครับ
พันแปดร้อยกว่า
โอ้โฮนักหนา
ใช่ครับ
ตำแหน่ง
ครับ
นั่นหมายถึงว่าถ้าบะเดลเนี่ยบ่มีการบ่มีงานวางเว้นจากการเนี่ยการเกษตร
ใช่
ตีตัวเกามีไปสมัครได้เลย
ใช่ ไปสมัครได้เลยครับ เป็นเป็น
อืม
ดู
ลูกจ้างชั่วคราวรายวัน
อ๋
วันไหนที่เรา
อ๋อ
อ
ทำงานเขาก็ได้ วันไหนที่เราหยุดงานเขาก็บ่ได้วันนั้น
ครับ
อ่
นะครับ แล้วทุกสิ้น
อ๋อ
า
เดือนก็จะเบิกเงินจ่ายให้ครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
อันเนี้ยคือไม่ต้องผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ทุกสิ้นเดือน ไม่ต้องนะครับไปสมัครตรงได้เลยครับ
สมัครตรงกับกรมได้
โอ
ตรงได้เลยนะครับคุณสมบัติ
เลยครับ
้
อย่างที่ผมบอกขอให้เป็นเกษตรกรนะครับ
เจ้า
หรือประชาชนทั่วไปก็ยังได้ครับ
เจ้า
ที่ยังมีการมีงานทำต้องการจะมีรายได้ในช่วงฤดูแล้งนี่ครับ
ครับ
อ่า
นะครับ
อืม
ถ้าอันขอถามน้อยหนึ่งเรื่องของสวัสดิการนอกจากเอ่อเรื่องสวัสดิการประกันสังคมเนี่ย
ครับ
ครับ
เจ้าจะมีอย่างอื่นก็ถ้าเข้าสู่กระบวนการไปสมัครกับทางกรมชลประทานแล้ว
ก็ลักษณะก็เนี่ยครับมันจะเป็นลูกจ้างชั่วคราวนะครับเนาะส่วนใหญ่เปิ้นก็ไม่ได้อยู่กับเฮาเมิน
อืม อืม
อยู่คือปิดจ็อบสมมุติว่างานไอ้ไอ้ซ่อมตัวนี้นะครับใช้
อืม
เจ้า
เวลาประมาณหกเดือน
เจ้า
ครับ
งานของตัวนี้เสร็จปุ๊บงานก็สิ้นสุด
อื
นะครับ เพราะฉะนั้นอ่าคนที่มาทำงานเนี่ยก็ต้องไปหางานจ็อบอื่นแทนทำแทน
ม
อ๋
อ๋
นะครับลักษณะเป็นงาน
อ
อ
เสริมเปิ้นระวังที่พืชผักพืชผักพืชต่างๆยังเหมือนใหญ่ยังเหมือนโตเตี้ย
อ๋อ
ครับ
แล้วตัวเก่าก็ว่างกลางว่างงานเนี่ยครับ
เจ้า
ยิ่งในโซนภาคกลางนะครับ
อืม
หลังจากเปิ้นปลูกข้าวแล้วเนาะ
เจ้า
ก็นั่งนั่งนอนนอนอู้กันพ่องหยังพ่องอย่าง
แม่น
เออโมจะ
เงี้ย
รอเข้า
ง่ายอย่าง
ก็ราย
ใหญ่
เนาะ
ได้ก็บ่มีในช่วง
ครับ
อืม
ระหว่างนั้นรอรอเก็บเกี่ยวเข้าข้างเดียวเห็นสี่เดือนเนี่ย
เจ้า อ่า
ครับ
นะครับในช่วงที่เดือนที่สองสามสี่คุณก็มาสมัครทำงานกับกรมชล
เออรายได้นี่บ่ใจเล่นๆนะ
นะครับ คุณจะมีรายได้ประจำทุกวันใช่ครับผมครับ
อืม
อืม
และที่สำคัญคือทำในระยะสั้นไม่ผูกมัดสัญญาระยะยาวตัวเอง
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับใจครับ
นี่ถือว่าดีขนาดเลยนะเจ้า
ใจแล้วครับเป็นการเสริมอาชีพอาชีพเข้าไปครับ
อ่ะกำนี่
ให้มีรายได้เพิ่ม
ถ้าเป็นยังว่ายังข้าเจ้าไปเอ่อความสามารถนี่ละเจ้า <laughs> เอ๊ะบ่มีหาข้าเจ้าอันปลูกได้อย่างเดียวข้าเจ้าขุดบ่ได้แต่ปลูกได้อีละอ่อสมมุติว่า
ก็ลักษณะงานที่ผมบอกมีหลายแบบ
อ่า
นะครับ มีตั้งแต่งานแบบต้องใช้ทักษะฝีมือ
อ๋อ
เจ้า
เช่น งานถางหญ้า
อ่
ครับ
อ่างานงานขุดลอกคูคลอง
า เจ้า
นะครับอาศัยร่างกายแข็งแรงอย่างเดียว
อ๋อ ครับ
นะครับก็สามารถทำได้ละ
อ๋อ เจ้า
ยกเว้นงานก่อสร้างที่ต้องใช้ทักษะฝีมือ
อ๋
อื
ช่างเหล็กช่าง
อ
ม
ปูน ช่างเนี้ย
ครับ
ก็ต้องมีทักษะพองแต่บางทีเกษตรกรเปิ่นก็มีสองอาชีพนะ
อ่า เจ้
เปิ่นเป็น
อืม
า
ช่างในตัวก็มี
แม่นครับ
แม่นๆเนาะเปิ้นเปิ้นเก่งเนาะ
นะครับเพราะฉะนั้นบางทีเปิ่นบางบางส่วนเปิ่นทำได้ครับเป็น
ครับ
เจ้า
ช่างเหล็กงอเหล็กยังเป็นหมดครับ เนี่ย
อืม
อืม
ครับก็เป็นลักษณะอัน
และแถมเนี่ยที่สำคัญคือเราเปิดโอกาสถึงอายุสิบแปดถึง
ถึงหกสิบ
แต่ขึ้นไป
หก
หกสิบ
หกสิบบริบูรณ์
สิบ
ครับ
อ่าถ้าเกินหกสิบ
ครับผม หกสิบมาได้แล้วครับ
มาได้แล้วเนาะ
ใจครับใน
อ๋อ
เดี๋ยวเขาก็กลัวเนาะเดี๋ยวจะเป็นโรคเป็นล้มนะเนาะโอ้ความ
เงื่อนไขการจ้างใช่ครับ ใช่
ครับ
ดงความดันก็น่ากลัวอยู่นะเจ้าเนาะ
<laughs> อายุเยอะแล้วครับ <laughs> แม่นครับแม่นครับ
ครับ
โอ้นี่ก็น่ากลัว
ครับ
เออใจครับ
อยู่อ่าต้อง
สุ สุมาเต๊อะครับ
ดูเรื่องสุขภาพตัวเองด้วย
ครับ
ครับ แค่ถามแหมน้อยนึงว่าต้องเป็นคนไทยสัญชาติไทยต่ออั้นก่อครับ
ใช่ครับคนไทยครับคนไทยครับ
อ๋อ
ฝรั่งมังค่าไม่ได้
ฝั่งหลังคนต่างด้าวไม่ได้ครับ
บ่ได้ครับ
ไม่ได้เลยต้องคนไทยเท่านั้น
ใช่คนไทยทั้งนั้นครับนโยบาย
อืม
อืม
คือช่วยเหลือเกษตรกรไทย
ไทย
ครับใช่ครับ
เจ้า
ครับ
อ่ะคำนี้ย้ำกันแหมสกกำหนึ่งในภาคส่วนของเปิดโอกาสให้ตังเกษตรกรเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ได้เข้าไปมีงานในช่วงตีว่างเว้นอ่ามีรายได้เสริมได้จะอ่าสมัครอะไรอย่างจะได้ประชาสัมพันธ์สักหน่อย
ใช่ มีรายได้เสริมใช่ครับใช่
ครับ
หนึ่งเจ้า
ครับในส่วนการประชาสัมพันธ์นะครับ แต่ละโครงการนะครับเปิ้นก็จะมีการประกาศ นะครับประกาศรับสมัครคนงานรับสมัครเกษตรกรเข้าร่วมโครงการก็จะมีทุกปีทั่วประเทศเลยนะครับไม่ใช่ตีเชียงใหม่ตีเดียว
เจ้า เจ้า
ครับ
นะครับหรือว่าถ้าเปิดประกาศเดินไปหาเลยก็ได้
อ๋อ
อืม
นะครับว่ามีงานอย่างผมทำกอเนี่ยพอผมอยู่ดอยสะเก็ดอยู่ใกล้โครงการแม่กวงนะ
อ่า เจ้า
เนี่ยมีงานอย่างที่ผมทำกอผมเป็นเกษตรกรเพื่อจะ
อ๋อ
อืม
เข้าร่วมโครงการนี่ของกรมชล
เจ้า เจ้า
ครับ
ไปสมัครได้เลยครับ
อืมสมัครได้เลย
อ๋อ
ใช่ครับถ้าเปิดมีตำแหน่งงานปุ๊บเปิดรับทันทีครับ
สมัครตรง ถ้าอู้
อ๋อ
นะครับ
ถึงอ๋อถ้ารายละเอียดตีบอกว่าเออการเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยความสามารถมาเกิดความสามารถของของเกษตรกรอยู่แล้ว
ใช่ใช่เปิ้นก็จะดูงานเขาตัวครับว่าเปิ้นก็จะต้องสัมภาษณ์ครับ
อ่
อืม
นะครับว่าเคยทำงานก่อสร้างก็โอเคเป็นช่างเหล็กช่างปูนก็หรือว่าถ้า
า เจ้า
ครับ
บ่เคยเปิ้นก็จะไปตัดหญ้าจ้างก็ขุดลอก
อื
อ๋อ
ม
คูคลองได้ก็เนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นครับ
เจ้า อ่าหัน
ดูหน่วยก้าน
หันหันหันหน่วยงานเป็นจี้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
การนักเนอะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
<laughs>
การนักนะ
ใช่ครับ
ครับ
ยาการวันเดียวบัดจบนะเจ้า
มาจบครับต้องใช้เวลา
ครับ
คอแม่น
สามสี่เดือนเนี่ยผมบอกครับในสามสี่เดือนก็
เออ
อืม
วันหนึ่งครับก็เออเดือนหนึ่งก็จะมีรายได้ตกมันเจ็ดแปดพันนะครับ
โอ
โ
ต่อเดือนต่อ
้
ด
คนนะครับ
โอ
ครับ
อ่าถ้าสามเดือนก็ได้หลายหมื่นแล้วครับสามสี่
้
น่า
เดือนนะครับใจ
ถ้าสมมุติว่าอ่ะเขาล่อนลำไยละไอ้เนาะ
อ่าถูกครับ
อ่าล่อนลำไยเดือนสิง
ว่าง
ครับ
หาเอ็นก็
ครับ
ครับ
สิงหากันยามาปุ๊บตุลาว่างล่ะ
อ่า
มู
ครับ
ใช่เกษตรกร
ยังยังล่ะ
วันนี้วันนี้บ่ได้ใส่
เขาเป็น
เอาล่ะ
น้ำหอมวันนี้
อ่าครับ
อ่า
ว่างเห็นเนาะ
วันนี้ว่าง
หลังจากเขาฮื้อน้ำไปแล้วเขาก็มุ่งอย่างแล้วอาชีพเกษตรกรจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ
อืม
มันจะมีช่วงว่างในเวลา
อืม ครับ
การเพาะปลูกก็เยอะครับ
อ่าสามเดือนก็ได้สักระยะ
อืม
ใช่
สั้นๆ
ใช่ครับ
ไปยากการเจ้าแมลงปีกม้าล่างบอกบเลี้ยงปลาดุกได้
ครับ ใช่ครับ
อา
แหมอ่า
หรือ กรณีที่ฝีมือดีๆ
เจ้า
ครับ
บางคนเป็นช่างเราเป็นห้องบ้านห้องสลา
อ่าสลาแม่น
อ๋อแม่นครับ
อ่า
แม่น
ศาลา
ทำดีเนี่ยอาจจะทำงานก็เปิดตลอดไปก็ได้บางคนอยู่กันเป็นห้าปีสิบปีก็มีครับอยู่กับกรมชล
อ๋อ โอกาส
ดู
เนี่ยนะครับใจครับ
เนาะมีโอกาสตัวเอง
อู
อ้ยู่ตลอด
จากโครงการ
จ้างยาวตลอดครับ
จากโครงการนี่เลยกะเจ้า
อ๋อ
ใจครับเป็นลักษณะจะอันนะ
โอ้
เป็นการคัดสรรคนที่มีแวว <chuckles>
ครับหรือเปิ่นว่าอาอาจจะมีมาอาชีพตะอี้เอออาจจะมีรายได้เยอะกว่าการเพาะปลูกที่มีความเสี่ยง
เจ้า อ่
อ๋อครับ
นะครับบางปีน้ำดีอาจจะได้หรือน้ำดีแต่ผลผลิตออกมาราคาบ่ดีนี่ก็
า อ่าแม่นกามนุษย์
แม่น
อ่า
เงินเดือน
ครับ
บวกลบคูณหารไปแล้วกลายเป็นขาดทุนนะครับนะ
มันเป็นด้ามไม้ยิงดิน มันก็
ครับ
ครับบางลบคูณหารขาดทุนเนี่ยครับ
อ้อ
ใช่ครับ
แม่นแม่นแม่น
เพราะฉะนั้นไปอาชีพรับจ้างดีกว่าที่เขามีความถนัดเนี่ย
แม่น
ครับ
อ่าก็อาจจะได้ดีกว่าก็ได้ครับ
จ้างกัน
อืม
ใจ
ในระยะยาวก็มีเหมือนกันระยะสั้นก็มีเหมือนกัน
มีครับมีครับใจครับ
ครับ
ได้เงินเดือนน่ะมันได้มายิงดินเจ้า
ใจครับ ใจครับ
อืม
มันตึงชัวร์
ดีกว่าว่างการว่างงานนะครับใจครับ
แม่นมันตึงเหมาะแล้วก็ราย
ครับ
ครับ
ได้ซ้ำหนักกว่าค่ะค่าแรงต่ำ
ยิ่งช่วงที่ช่วยเยอะช่วงโควิดที่ผ่านมาครับโครงการนี้ก็ช่ว้ยช่วยประชาชนในเขตบ้านเฮาเขตตัวประเทศได้เยอะเลยครับ
โอ อ่า
ครับผม
อืม
กำนี่มาอู้ถึงเรื่องของ
สถานการณ์น้ำ
สถานการณ์การ
ครับ
ครับ
จัดหาเรื่องของภัยแล้งกันพ่องมีแผนบริหารจัดการจะได้สำหรับปีนี้เจ้า
ครับ ครับปีนี้นะครับเชียงใหม่เป็นปีที่โชคดี
อ่า
อืม
คือน้ำเต็มเขื่อน
อืม
แทบทุกเขื่อน
อ๋อ โอ
จุ่มเนาะ
จุ่
้
อ่า
มครับตึงเขื่อนขนาดใหญ่นะครับเขื่อนแม่งัดอุดมธารานะครับตอนนี้น้ำเขาเกินอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์
ดู
อ๋อ
โอ
นะครับสองร้อยป่าย้นะสองร้อยกว่าล้านครับเขาเกินมาสี่จากเต็ม
ครับ ครับ
เจ้า
แล้วนะครับเก็บขึ้นมาให้ สี่เปอร์เซ็นต์
อืมได้ยำอยู่
ใช่แม่กวงตอนนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋
เจ้า
นะครับขนาดกลางสิบสามแห่งเนี่ยก็เกือบ
อ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดเล็กก็เหมือนกัน
เจ้า
นะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ในพื้นที่ชลประทานเองนะครับเขาบอกน่าห่วง
อืม อื
นะครับคือทางทางชลประทานเชียงใหม่หรือว่าหน่วยงานกรมชลในพื้นที่เชียงใหม่เนี่ยการันตีได้เลย
ม อ่าถ้า
ว่าพื้นที่ชลประทานไม่ขาดแคลนน้ำแน่นอน
เกษตรกรมีน้ำใช้เพาะปลูก
ถูกต้องครับ
แต่ก็ต้องอุปโภคบริโภคอย่างประหยัด
ประหยัด ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช้สุรุ่ยสุร่ายอยู่บ้านบ่ได้เปิด
ครับ <chuckles>
ใช่
ก๊อกโพโพโพก็บ่ได้นะ
ใช่ครับเขาก็วางมาตรการอยู่ครับมาตรการ
อืม
อ๋อ
ว่าจัดลำดับความสำคัญในการใช้
ครับ
เจ้า
น้ำนะครับ มีการวางแผนการเพาะปลูก
เจ้า
จำนวนพื้นที่การเพาะปลูก
อ่า
นะครับ โดยเฉพาะนาปัง
อ
อืมต้องใจ
นะครับนา
ื
น้ำ
ปังเนี่ยเป็นเป็นเป็นพืชที่ใช้น้ำเยอะ
ม
ครับ
เยอะมากๆนะครับเขาก็พยายามส่งเสริมให้เกษตรกรทำนาปังแบบประณีตโดยใช้วิธี
เจ้าแม่นอยู่
อ๋อ
เปียกสลับแห้งแกล้งข้าวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
เจ้า อ่
ครับ
คือมันจะมีการลดน้ำลดการใช้ของน้ำไป
า
สามเปอร์เซ็นต์ นะแต่
อ๋อ
อ๋อ
ผลผลิตเพิ่มขึ้น
ครับ
นะแต่เป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ที่เกษตรกรยังบ่คุ้นเคย
เจ้า อ่
นะครับเขาก็พยายาม
อ๋อ
า
ที่จะส่งเสริมนะครับโดยได้ทำที่อ่างแม่โกนที่อำเภอพร้าว
ดอ
นะครับประมาณ
อ๋อ
ยะแล้วนะเจ้า
สามสี่พันไร่นะครับเกษตรกรเริ่ม
ครับ
อ๋อ
ทำแล้วครับ
อ
อืม
เป็นต้นนะครับก็จะใช้น้ำน้อยลง
ืม เจ้า
น้ำที่เหลือก็เขาไว้ฝนหน้า
อ่า
นะครับปีหน้าเขายังไม่แน่ใจว่าฝนมันจะมาแบบไหน
แม่นครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเพื่อกันความเสี่ยงก็คือน้ำมันอยู่ในตุ่มไว้ก่อนอยู่ใน
แม่น
ครับอุ่นใจ
อ่างไว้นะครับ
แม่นแม่น
ไว้เนาะ
นะครับ
ครับ
อันนี้คือนำร่องไปแล้วแล้วก็เห็นผลแล้วว่าทำได้จริง
ใช่ครับ จำได้จริงครับ
อืม
ไปเฮียนฮู้ได้ตัวมันก็เจ้าว่าญาจะได้หนอ
ใจ ใจครับ แล้วน้ำประมงน้ำประปาก็ต้องจะขาดนะครับ
อ่
คือเขาได้วาง
อ๋อ
า
แผนได้หมดครับระบายจากเขื่อนแม่งัดเนี่ยสัปดาห์ละหนึ่งล้าน
โอ้
ดู
เดือนละสี่ล้านเพื่อคือประปาเก้าแห่งของเชียงใหม่ถึง
เยี่ยมเลยครับครับ
เจ้า
ลำพูนด้วยนะครับมันต้องกลัวว่าจะขาดแคลน
ครับลำพูน
อืม
น้ำตลอดลำน้ำปิงครับ
ก็ได้ใจตัวเอง
เจ้า
ครับ
ที่แผนการระบายน้ำลงอยู่ครับ
บ่ต้องกลัวเนาะแล้วก็ในช่วงของสงกรานต์แล้วเจ้าบ้านข้าเจ้าบ่ได้ปลูก
ใช่ครับ
หน้ากา
ไห่ปลูกนาแต่ข้าเจ้าจะกลัว
ครับ
กำลังจะว่า
เรื่องว่าเออ
สงกรานต์ก็เหมือนกันครับ
มีน้ำเล่นปีใหม่
เจ้า
ทางทางสำนักงานชลที่หนึ่งก็มีแผนที่จะ
ก็
เจ้า
ระบายน้ำเข้าสู่ลำน้ำปิงอยู่แล้วครับนอกจากจะให้ใจเล่นสงกรานต์ตัวแห่งส่วนหนึ่งก็เพื่อการเกษตรตัวการ
อืม เจ้า
อุปโภคบริโภคตัวครับกระจายใน
อ๋อ
อ๋อ
วัตถุประสงค์เดียวกันทั้งหมดนะครับ
รดน้ำสบายใจละ
ตลอดจนน้ำเข้าคูเมืองตัว
หน้ากา <chuckles>
<laughs> อ๋
อ๋อแม่นครับ
นะครับเข้าคูเมืองโครงการ
อ
ให้มีความสะอาดเนาะ
แม่แตงเปิดก็จะระบายน้ำจากคลองแม่แตงเข้าลงมาฮือครับ
เจ้า
ครับ
จะในช่วงสงกรานต์ได้ครับปีนี้ได้เล่นแน่นอนครับ
สบายใจได้เลยว่าในช่วงสงกรานต์เฟสติวัลนะเล่นแน่นอน
ครับผมใช่ครับ
นะเจ้าเนาะบ่ต้องเอามาขันน้อยๆละกะละมังฮะบูมได้เลย
หน้า
ครับ
<laughs> แต่
กา
ครับ
ต้องประหยัดนะ
ครับ
ต้องประหยัดอยู่ครับ <laughs> ยังไงก็ต้องประหยัดน้ำครับ
ครับ
เออ
ผม
ครับ
แม่นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญซึ่งแผนบริหารจัดการเขายังจะต้องมีสัดส่วนตีต้องบอกว่าปีเนี้ยเป็นปีที่โชคดี
สำคัญใจครับ ครับ
เหมือนจะยังคุณจรินบอกตะกี้แต่ปีที่ผ่านๆมาเขาก็ประสบภัยแล้งมาหนักเหมือนกันเนาะ
ครับ ใช่ครับครับบางปีโอ้โหน้ำเหลือน้อยมากนะครับอย่างปีห้าห้าเก้าครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ
อืม
ครับ
เจ้า
น้ำปิงนี่เดินข้ามได้สบายเลยครับมีแต่สันดอน
แม่น
อืม
ทรายไปหมดเลยครับ
บ่เคยหันมาก่อนนอ
ครับ
ใช่ครับมันบางปีมันก็อาจจะเกิดภัยแล้งได้นะครับก็ต้องต้องเฝ้าระวังกันตลอดนะครับคอยฟังข่าวสารของทางราชการเพิ่นไว้ด้วยครับ
ภาพนั้นเขาก็เคยมี เจ้า อ่ะ เจ้า สุดท้ายนี้เจ้าอยากจะให้ฝากถึงปีน้องแบบประชาสัมพันธ์กันสักหน่อยหนึ่งตึงโครงการที่เปิดโอกาสให้เกษตรกรมีรายได้
ครับ ครับ
รวมถึงแผนการบริหารจัดการน้ำว่าเราจะต้องใจน้ำอย่างรู้คุณค่าอย่างจะได้เจิญเลยเจ้า
ครับก็ในช่วงตั้งแต่ประมาณสักสิ้นเดือนหลังปีใหม่นะครับงบประมาณของกรมชลนะครับหรืองบประมาณหน่วยงานอื่นๆนะครับน่าจะมาในช่วงนั้นละอ่ากฎหมายพรบนะครับงบประมาณปีหกเจ็ดน่าจะประกาศผ่านละในช่วงสิ้นเดือนเมษายนนะครับเกษตรกรหรือว่าประชาชนทั่วไปนะครับที่มีพื้นที่ใกล้เคียงกับไส้งานกรมชลที่อยู่ นะครับ หรือว่าใกล้โครงการชลประทานที่อยู่นะครับ ก็สามารถไปสมัครงานได้นะครับ ส่วนการใช้น้ำครับทุกคนก็ต้องยังประหยัดกันอยู่นะครับกรมชลก็พยายามจะบริหารจัดการน้ำในพื้นที่นะครับคือประชาชนได้ได้รับน้ำอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมครับ
นี่ก็สร้างความมั่นอกมั่นใจให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแต่ก็อยากจะย้ำเหมือนเดิม
อืม ครับ
ครับ
ว่าต้องใช้อย่าง
เนาะประหยัด
ประหยัด
ประหยัดนะเจ้าตึง
ใช่ครับ
ครับ
อุปโภคแล้วก็บริโภคนะเจ้า
ใช่ครับ
วันนี้ในช่วงอู้จ๋าในรายการเจ้าหนี้ที่ภาคเหนือขอบคุณจัดนักนะเจ้าคุณจรินทร์คงศรีเจริญผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดเชียงใหม่ตีมาอู้มาจ๋าในรายการของเราในวันนี้ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ครับ
เจ้า
ครับ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวเฮาย่างกับสักกรรมนะครับผมเดี๋ยวพบสิ่งดีๆในช่วงต่อไปของรายการเจ้านี้ที่ภาคเหนือครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ